ที่เรื่องของสหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นสหรัฐนั้นมีการโจมตีนะฮะไปถึงหน่วยข่าวกรองของทหารรัสเซียบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการโจมตีทางไซเบอร์โดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกที่จะเกิดขึ้นปีหน้าที่กรุงโตเกียวนะฮะเรื่องนี้เนี่ยครับทางด้านสหรัฐและอังกฤษร่วมมือกันบอกว่ามีหน่วยงาน 74455 ของหน่วยข่าวกรองทางทหารหรือว่า GRU ของรัสเซียเนี่ยที่รู้จักกันในชื่อศูนย์หลักสำหรับเทคโนโลยีพิเศษนั้นเนี่ยนะครับ มีสมาชิก 6 คนเนี่ยนะฮะของหน่วยดังกล่าวมีบทบาทในการโจมตีเป้าหมายองค์การห้ามอาวุธเคมีไปจนถึงเรื่องของการเลือกตั้งในฝรั่งเศสเมื่อปี 2560 แล้วก็ครอบคลุมไปถึงเรื่องของ กรณีที่เข้าไปสอดแนมทางไซเบอร์ในการจัดงานโตเกียวโอลิมปิก 2020 ซึ่งเดิมจะมีการจัดขึ้นในปีนี้และถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยนะครับก็บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยพุ่งเป้าไปที่ผู้จัดการแข่งขันสปอนเซอร์และก็โลจิสติกรวมถึงซัพพลายเออร์ต่างๆนะฮะแต่ว่าพอถูกนักข่าวตั้งคำถามเนี่ยว่าพวกเขาประสบความสำเร็จหรือไม่
ค่ะ
ในการเจาะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้รับรายละเอียดที่ชัดเจนว่าพวกเขานั้นปฏิบัติการอะไรอย่างไรกันบ้างแต่ว่านี่แหละครับพวกเขานั้นต้องการตั้งข้อหาเนี่ยนะฮะกับเรื่องของทหาร
อืม
6 คนนี้ของรัสเซียว่าเป็นผู้ก่อโจรกรรมเรื่องของข้อมูลทางไซเบอร์นะฮะ